สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะประจำเดือนเมษายน 2567 ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะเป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะดูเพื่อเป็น guideline นะคะหรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่สองถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุเดียวกันกับคุณธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขานะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกเองเนี่ยนะคะหนึ่งเลยนะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะได้พบเจอนะคะใครสักคนหนึ่งที่เข้ามานะคะอาจจะเป็น ชาวต่างชาติเป็นคนมีตำหนินะคะเป็นคนเขาเรียกว่าพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนี้ก็ได้เป็นคนที่เคยผ่านการใช้ชีวิตผ่านการแต่งงานมาแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ เข้ามาหาคุณ ประมาณนี้เลยนะคะ2นะคะ อาจจะได้ คุยกันนะคะในจากการเขาเรียกว่าการงานก็ได้นะคะ3นะคะ ใครที่มีคนคบคนคุยอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าวางแผนนะคะพัฒนาความสัมพันธ์วางแผนอนาคตในความสัมพันธ์นะคะว่าเราอยากจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะอยากจะ สร้างครอบครัวที่มั่นคงอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะก็มันเหมือนกับว่ามันพัฒนาไปอีกขั้นอีก step หนึ่งนะคะจากคนที่เคยคุยจากคนที่คุยกันเป็นคนคุยก็มีการขอเป็นแฟนเป็นคนรักอะไรประมาณนี้ก็ได้จากคนรักก็ จะมีการวางแผนการสร้างครอบครัวกลายเป็นสามีภรรยาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงเดือนเมษายน 2567 ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก3ดาบนะคะ Chariot ค่ะ ก็ ในเดือนนี้จะมีปัญหาเข้ามานิดๆหน่อยๆสามดาบเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจ แต่เป็นปัญหาที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นปัญหาที่รบกวนจิตใจอะมันเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะคะไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนในเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะเกิด เขาเรียกว่าเกิดการเดินทางเกิดขึ้น เดินทางในที่นี้หมายถึงว่าตัวคุณหรือคู่ของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานไกลๆต่างจังหวัดต่างประเทศ มีการโยกย้ายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันก็เหมือนกับว่าเราตามไปด้วยไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เกิดความหงุดหงิดกวนใจ เกิดความไม่สบายใจไม่พอใจต่างๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่ามัน ด้วยเหตุและผลนะคะ มันคือการงาน มันคือหน้าที่ความรับผิดชอบ คือมันก็จะต้องไป อะไรประมาณนี้นะคะ 2นะคะบางเคสบางกรณีเท่านั้นนะคะ อาจจะมี choice นะคะ new choice นะคะ เข้ามานะคะ ใน สอดแทรกอาจจะเข้ามาในทางคุณหรือเข้ามาในทางเขาก็ได้ ก็มีเข้ามานะคะ เป็นคนอายุน้อยกว่าเนาะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ถ้าหากว่าใคร เผลอไผลไปนะคะ ก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ ไม่จะบอกว่า3เหรียญ6เหรียญนะคะ ไพ่10ถ้วย ฮาโลแฟนต์ค่ะ10ดาบ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา อย่างที่ไมค์บอกเนาะว่าในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีการห่างไกลกันหน่อยนะคะ บางคนอาจต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างประเทศนะคะ ก็เขาเรียกว่าเกิดความวิตกกังวลนั่นแหละนะคะ แล้วก็แต่ตัวคุณน่ะ ก็ยังคงมองคนคนนี้เป็นคนรัก เป็นคนในครอบครัว มีความผูกพันมั่นคงนะคะเนาะ แล้วก็ แอบมีความกังวลในเรื่องราวของความหึงหวงด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนใจดีไง พอเขาเป็นคนใจดี คุณชอบคนใจดี แล้วบางครั้งบางทีอ่ะ คนก็จะเข้ามาเอาเปรียบกับความใจดีของเขาได้ อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณไม่อยากให้เขาไปใจดีกับใครนอกจากคุณคนเดียวนั่นแหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ ถามว่าเขาก็มั่นคงกับคุณนั่นแหละ แต่อย่างที่ไมค์บอกค่ะว่ามีหน้าไพ่ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามา มีหน้าไพ่ของความเขาเรียกว่า บางคนต้องไกลกันด้วยเรื่องราวของการงานอะไรประมาณนี้นะ คือมันจำเป็นที่จะต้องไปจริงๆอะไม่ไปก็ไม่ได้ ขัดคำสั่ง ขัดหน้าที่ ตกงานได้เลยทีเดียวนะคะ บางคนนะ มันต้องไปจริงๆอะค่ะเนาะแต่ถามว่าเขา ยังไงเขาก็อยู่กับคุณน่ะเขามีความมั่นคงมีความซื่อสัตย์ นะคะ แล้วก็ ถามว่าเขาอยากจะไปไหมเขาก็ไม่ได้อยากจะไปค่ะ แต่บางครั้งบางทีมันก็ฝืนหรือว่าหลีกเลี่ยงหน้าที่ความรับผิดชอบไม่ได้เนาะ นะคะ แต่ถามว่าเขามั่นคงกับคุณไหมใช่ มันคือแบบนั้น มันคืออย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็อยากจะประคองความสัมพันธ์นี้จนกว่า เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรเมย์ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่5ดาบนะคะ ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม โดดเด่นในชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ มีชาวราศีพิจิก มีชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภราศีกรกฎลัคนากรกฎชาววันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไพ่ขึ้นมาบอกมาเตือนนะคะว่า แน่นอนค่ะว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่มีเข้ามามันอาจจะรุมเร้าอาจจะ ทำให้ตัวคุณและตัวเขาอะเกิดความไม่สบายใจ เกิดความอึดอัด เกิดความแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็บางครั้งบางทีก็อาจจะเกิดความแบบอยากจะเอาชนะคะคานซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย พูดไปก็เหมือนเถียง บอกไปก็เหมือนแก้ตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะเกิดความคิดที่จะหันหลังให้กัน อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ไพ่ในส่วนของ outcome ในอนาคตเขาอาจจะขึ้นมาเตือนเนาะ ดังนั้นมีสตินะคะ แล้วก็สื่อสารกันให้ดีๆนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะว่าพอไพ่ The Star ขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกว่า ทั้งคู่อ่ะ ยังมีความศรัทธา นะคะยังมีความเชื่อมั่นนะใน เรื่องราวของความรัก ในคนรักนะคะเพียงแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นน่ะมันอยู่ไกลอ่ะเรามองไม่เห็นเราจับต้องไม่ได้มันจะทำให้ความคิดเนี้ยมันปรุงแต่งและฟุ้งซ่านดังนั้นจงมีสติอยู่กับตัวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะไพ่ใบแรกนะคะเด็กถือดาบนะคะอย่าเอาแต่ใจอย่าใช้อารมณ์นะคะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะอีกหนึ่งใบและเป็นไพ่9เหรียญชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนเมษายนนี้คนที่มีคู่อ่ะก็จะรู้สึกเหมือนแบบมีก็เหมือนไม่มีเหมือนอยู่ตัวคนเดียวอะไรประมาณนี้ดังนั้นความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรต่างๆค่ะหมายรู้สึกว่าเราพูดกันด้วยเหตุและผลเราสื่อสารกันได้ว่าเราต้องการอะไรแต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ